สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรทำนะครับเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับวันนี้ก็คือผมอยากจะมาลองควงเหรียญดูนะครับท่านผู้ชมก็คือจะหัดควงเหรียญนะครับอันนี้ก็คือจะหัดแบบสดๆเลยนะครับก็คือว่าคลิปเนี้ยจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ผมสั่งเหรียญจาก Lazada แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นะครับก็คือเป็นเหรียญจีนนะครับแล้วก็เหรียญของต่างประเทศนะครับก็คือผมเป็นคนที่ชอบ เหรียญเก่าอยู่แล้วนะครับเหรียญต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยสั่งมาในราคาหลักสิบนะครับท่านผู้ชมก็คือผมไม่เน้นแท้นะครับก็คือขอแค่เล่นมายากลได้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมจะมาลองควงเหรียญดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับนี่ก็คือเหรียญ5 บาทนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ก็ถ้าขนาดนี้ก็จะใหญ่กว่าเหรียญ10ของเราอยู่นะ เหรียญ10ที่เราใช้อ่ะ นี่ก็คือเหรียญไทยนี่แหละเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ วันนี้ก็จะลองมาควงดูนะครับผมเห็นใน YouTube ไงเขาควงเหรียญผมก็อยากจะลองดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่า แบบมันจับแบบนี้แล้วมันก็ ไหลไปแบบเนี้ย แล้วก็มือนี้ก็จะรับ ต้องใช้เวลาฝึกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องขอ เวลาฝึกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เราจะฝึกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเรามาดูกันว่าผมจะพัฒนาแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ผ่านมาแล้วนะครับผมประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นให้ดูนะครับผมว่าฝีมือเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมก็คือเหมือนในคลิปหลายๆคลิปที่เขามีสอนกันนะครับผมก็ไปดูมาผมก็ลองหัดเล่นตามดูนะครับท่านผู้ชมก็คือนี่มันให้ ไล่อย่างเงี้ย ให้เอาเหรียญไล่มาอย่างนี้นะครับผมไล่เข้ามาปึ๊บอันนี้ก็นิ้วโป้เนี่ยต้องประคองเหรียญมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดันขึ้นไปคืนนะครับแบบนี้ โอเคคราวนี้ก็จะพามาดูนะครับผมว่าฝีมือพัฒนา ถึงขั้นไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมดู เนี่ยตอนนี้ก็จะประคองไว้แบบนี้แล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็ ไล่ไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ